ปกติเราจะได้ยินบ่อยๆ เนาะเรื่องตั้งเป้าหมายใหญ่ ๆ เปลี่ยนชีวิตไปเลย แต่ก็นั่นแหละหลายทีมันก็ไปไม่ถึงฝัน วันนี้เราเลยอยากมาเจาะลึกแนวคิดหนึ่งจากบทสรุปของ Atomic Habits ค่ะ ที่อาจจะฟังดูสวนทางนิด ๆ แต่ว่ามันทรงพลังมาก คือการที่เราดีขึ้นแค่วันละ 1%เท่านั้นเอง แต่ถ้าทำไปเรื่อย ๆ นะคะ ปลายปีนี้ผลลัพธ์มันอาจจะดีขึ้นถึง 37 เท่าเลย
อืม
น่าสนใจนะคะว่าทำไมเรื่องเล็กๆ มันถึงสำคัญขนาดนี้
ครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นการทำงานที่ค่อนข้างสอดคล้องกับธรรมชาติของเรามากกว่านะครับ การเปลี่ยนแปลงทีละเล็กละน้อย แบบค่อยเป็นค่อยไป มันไม่ค่อยสร้างแรงต้านในใจเราเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับการพยายามแบบหักดิบ หรือว่าทำอะไรใหญ่ ๆ ตู้มเดียว มันเหมือนเราค่อยๆ สร้างโมเมนตัมไปเรื่อยๆ บางทีอาจจะเรียกว่าเป็นแรงเฉยเชิงบวกก็ได้ครับ พอเราเริ่มทำเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้ต่อเนื่องปุ๊บมันก็จะมีแรงส่งให้เราอยากทำต่อ ทำต่อไปได้ง่ายขึ้นด้วย และที่สำคัญเลยนะ คือมันช่วยป้องกันอาการหมดไฟหรือที่เรียกว่า burnout ครับ ได้ดีกว่าการทุ่มพลังทั้งหมดไปในช่วงสั้น ๆ
นี้มันไปเชื่อมกับเรื่องนิสัยคืออัตลักษณ์ยังไงคะ ที่เขาบอกว่าไม่ใช่แค่ตั้งเป้าว่าฉันอยากจะวิ่งจัง แต่ให้มองไปเลยว่า ฉันเป็นนักวิ่ง การเปลี่ยนแค่วันละ1%นี่มันเปลี่ยนตัวตนเราได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ เลยนะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่เราทำซ้ำๆเนี่ย มันจะค่อยๆ สะสมหลักฐาน เพื่อพิสูจน์ตัวตนใหม่ที่เราอยากจะเป็นนะครับ การเปลี่ยนมุมมองจากแค่ฉันอยากทำสิ่งนี้ เป็นฉันคือคนประเภทที่ทำสิ่งนี้มันทรงพลังกว่ามาก ๆ ทุกครั้งที่เราเลือกทำพฤติกรรมนั้น ถึงแม้จะเล็กน้อยก็ตามนะครับ มันเหมือนเรากำลังลงคะแนนเสียง ใช่ ลงคะแนนให้กับตัวตนนั้นๆ อย่างเช่น ถ้าเราอยากเป็นคนสุขภาพดีใช่ไหมครับ การเลือกกินแอปเปิลแทนขนม หรือเลือกเดินขึ้นบันไดแทนลิฟต์ ถึงมันจะดูเล็กน้อยมากเลยนะ แต่มันคือการบอกตัวเองซ้ำๆว่า ฉันนี่แหละ คือคนสุขภาพดี พอเราทำบ่อยๆเข้าบ่อยเข้า มันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเราจริง ๆ ครับ
โห ฟังดูดีจังค่ะ มันเหมือนเปลี่ยนวิธีคิดไปเลยจากเดิมที่แบบตามล่าเป้าหมาย กลายมาเป็นการเป็นคนคนนั้นจริง ๆ ซึ่งก็น่าจะพาเราไปสู่เรื่องถัดไป คือการออกแบบสภาพแวดล้อมให้มันเอื้อต่อการเป็นคนแบบนั้นด้วยใช่ไหมคะ อย่างในสรุปก็มีตัวอย่างเรื่อง ถ้าอยากกินดีก็เอาขนมไปเก็บให้พ้นพ้นมือพ้นพ้นตาอะไรแบบนี้
ถูกต้องเลยครับ สภาพแวดล้อมเนี่ยมีผลกับเราแบบไม่น่าเชื่อเลยนะ หลักการมันก็จะไปเชื่อมโยงกับ 4 ขั้นตอนของการสร้างนิสัยที่ในบทสรุปพูดถึง คือมีสัญญาณ cue แล้วก็มีความปรารถนา craving การตอบสนอง response แล้วก็รางวัล reward การออกแบบสภาพแวดล้อมเนี่ยก็คือการที่เราไปปรับแต่งปัจจัยพวกนี้แหละครับ อย่างเช่นทำให้สัญญาณของนิสัยดีๆมันชัดเจนขึ้นมากๆ อย่างวางรองเท้าวิ่งไว้ข้างเตียงเลย แล้วก็ทำให้สัญญาณของนิสัยแย่ๆ มันหายไปหรือมองเห็นยากขึ้น เช่น เก็บขนมให้มิดชิดสุดๆ หรือทำให้ความปรารถนาที่จะทำนิสัยดี มันน่าดึงดูดขึ้น เช่น หาเพื่อนวิ่งด้วยกัน มันจะได้สนุกขึ้น แล้วทำให้นิสัยแย่ๆ มันดูไม่น่าสนใจ ส่วนการตอบสนองหรือการลงมือทำนิสัยดี ก็ทำให้มันง่ายง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่างเตรียมชุดวิ่งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเลย ตื่นมาก็ใส่ได้เลย ส่วนนิสัยแย่ก็ทำให้มันยากเข้าไว้ เช่น ลบแอปช้อปปิ้งทิ้งไปเลย สุดท้ายคือรางวัลครับทำให้นิสัยดีมันน่าพอใจ อย่างพอวิ่งเสร็จก็ชื่นชมตัวเองนิดหนึ่ง
อธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ คือเราไม่ได้พึ่งแค่แบบพลังใจอย่างเดียวแล้วเนอะ แต่เราปรับโลกภายนอกให้มันช่วยเหมือนช่วยดันหลังเราไปในทางที่ต้องการด้วยทำให้การทำสิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนั้นมันง่ายขึ้นเยอะเลยไม่ต้องฝืนใจมาก ซึ่งพอมองแบบนี้แล้ว ท้ายที่สุดการที่เราทำซ้ำๆในสภาพแวดล้อมที่มันเอื้ออำนวยเนี่ย ก็ไม่ใช่แค่เพื่อผลลัพธ์อย่างเดียวแล้วสิคะ แต่มันคือการตอกย้ำอัตลักษณ์หรือตัวตนที่เราอยากจะเป็นอย่างที่เราคุยกันตอนแรกเลย
แม่นยำเลยครับ ใช่เลย ทุกการกระทำเล็กๆ ที่เราทำซ้ำๆเนี่ย มันคือการหล่อหลอมตัวตนของเราจริง ๆ คุณค่ามันไม่ได้อยู่แค่ตอนที่เราไปถึงเป้าหมายใหญ่ ๆ เท่านั้นนะ แต่อยู่ในทุกๆ ครั้งที่เราเลือกที่จะลงมือทำสิ่งนั้น แม้แต่วันที่เราไม่อยากทำเลยก็ตาม เพราะนั่นคือการยืนยันกับตัวเองว่า นี่แหละคือฉัน ฉันเป็นคนแบบนี้ การทำซ้ำจึงเป็นเหมือนการเดินทางของการสร้างตัวตนขึ้นมา ไม่ใช่แค่การวิ่งตามผลลัพธ์ปลายทางอย่างเดียวครับ
ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ งั้นขอสรุป 5 ประเด็นที่เราเจาะลึกกันวันนี้ จากบทสรุปของ Atomic Habits สั้น ๆ นะคะ 1 คือพลังของการพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ ถึงจะแค่วันละ 1%ก็ตาม 2 คือการมองว่านิสัยที่เรากำลังสร้างคือตัวตนที่เรากำลังจะเป็น 3 คือการออกแบบสภาพแวดล้อมรอบตัวเราให้มันช่วยสนับสนุนนิสัยดีๆ 4 คือทำความเข้าใจกลไก 4 ขั้นตอนของการสร้างนิสัย เพื่อจะได้เอาไปปรับใช้ถูก และสุดท้ายข้อ 5 ให้คุณค่ากับการลงมือทำซ้ำๆค่ะ เพราะนั่นคือกระบวนการสร้างตัวตนที่แท้จริง ทั้งหมดนี้ก็เริ่มได้จากก้าวเล็กๆ วันนี้เลยนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วก็เพื่อเป็นการปิดท้าย ผมอยากชวนคิดต่ออีกนิดหนึ่งว่านอกเหนือจากตัวอย่างที่เราคุยกันไปเนี่ยมีนิสัยอะไรอีกไหมครับ ที่อาจจะดูเล็กน้อยมากๆเลยในตอนนี้แต่ถ้าเราลองเริ่มทำมันด้วยความตั้งใจแค่ 1%ทุกๆวัน มันอาจจะค่อยๆเข้ามาเปลี่ยนมุมมอง หรือสร้างความแตกต่างที่มีความหมายกับชีวิต ในด้านที่เรากำลังให้ความสำคัญเป็นพิเศษณตอนนี้ก็ได้ ลองนำคำถามนี้กลับไปทบทวนดูนะครับ อาจจะเจอจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่น่าสนใจมากๆก็ได้ครับ